และวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งกับ Crystal of Atlan เห็นตัวละครของผมไหมครับทุกคน มันสวย มันเซ็กซี่ มันน่ารัก แต่มันยังสามารถสวยได้มากกว่านี้ เซ็กซี่ได้มากกว่านี้ ใช่แล้วครับทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันเองนะผม อย่างที่บอกไปนะครับว่าการมี skin สวยๆในเกมนี้เนี่ยทำให้เราได้ stat มากขึ้นกว่าเดิมฮัลโหล บทสรรเสริญวิถีฟ้า นี่พรจากฟากฟ้าดูดิ โคตรน่ารัก โมเอะจัดเนี่ย อันนี้คือธรรมดาแล้วดูดิ น่ารักขึ้นเยอะ feel เหมือนแบบเป็นท่านนายพลอะไรเงี้ย นี่เห็นไหมครับทุกคน stat บวกยับยับเลยนะผมดูมันบวกดิกูจะไม่หมีได้ยังไง แล้วถ้าเพชรเราเหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงกันเพิ่มด้วยนะครับทุกคน บอกไว้ก่อน เกมนี้มีการันตีนะเว้ยหกสิบครั้งการันตีไปเลยครับ โคตรถูกเลยนะทุกคนหกสิบครั้งอ่ะไม่ไม่ไม่เอาเรื่องจัด แล้วก็หลังจากสุ่มเสร็จเดี๋ยวผมสอนนะครับทุกคนวิธีการขึ้นเวลไวๆโอเคปะ ก่อนจะไปสุ่มกาชาผมขออวดหน่อยแล้วกันทุกคน นี่ตอนนี้ผมเวลสี่สิบห้าแล้วนะผมฮะดูท่าใหม่ เชี่ย ulti โคตรเท่ นี่มีปล่อยพลังคือเต่าด้วยเฟี้ยวจัดเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วใครคิดว่าใจร้าวจะเกลือกดหนึ่งแต่ใครคิดว่าผมไม่เกลือแน่นอนกดสองเอาล่ะ ซี โอ เอ ใจดีกับผมหน่อยนะครับ เจเจเจโอ้โห โอ้โห ทะยานขึ้นฟากฟ้าไปเลย อุปกรณ์ระดับ เอส เอส อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะทุกคนอย่างน้อยก็ยังสามารถเอามาใส่แทนได้อยู่แต่นอกนั้นแต่ยี่สิบครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีม่วงเหรอ โอเคสีม่วงไปวะกูตื่นเต้นทำไมวะมันรู้กันอยู่แล้วบอกวะว่าการที่สีม่วงมันแปลว่าอะไรเหี้ยทุกเกมก็เป็นฮัลโหล มันต้องทองอลามดิวะ โอ้โหม่วงอีกแล้วอ่ะ โอเคได้หมวกแฟชั่นมาผม โอ้ยอันนี้ก็ถือว่าน่ารักอยู่มันเกมแฟชั่นอะนะเฮ้ยอันนี้ stat ก็มากกว่าเดิมทุกคนใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยส่วนอันนี้เฮ้ยชุดแฟชั่นเหมือนแบบจอมโจรหรือนักผจญภัยอะแจมแมวเฮีย เฮ้ยนี่ไงทุกคนผมได้อันหนึ่งแล้ว นี่ไงได้หนึ่งอันละ ก็ว่าอันมันดูแปลกๆนี่ครับทุกคนเป็นเป็นอันนี้ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอ๋อแสดงว่ามันมีสิทธิ์ที่จะได้ทั้งหมดแล้วก็มีสิทธิ์ได้ทีละอันอย่างนี้หรออันนี้ผมไม่รู้นะทุกคนผมไม่เคยสุ่มก่อนนะผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับไปกันต่อสามสิบครั้ง เอ๊ะแล้วเดี๋ยวเหรอทุกคนไอการการันตีอ่ะมันการันตีทั้งหมดหรือการันตีอันเดียววะใช่ปะ โอ้ my god กูไม่รู้จริงนะเนี่ย เออ โอ้โหมวยละ โอ้โหเกลือหนักเกลือหนักจัดไอชุดอันนี้เนี่ยผมก็มีนะทุกคนหมวกเนี่ย มา ได้ฉายาว่ะทุกคนไอ้เหี้ยเหินฟ้าทุกสรรพสิ่งเนี่ยทุกคนจะเป็นฉายานี้นะแต่ก็ยังดีทุกคนฉายานี้มันก็ยังบวก stat นะผมอ๋อผมรู้แล้วครับทุกคนว่าทำไมผมถึงได้ฉายาไว้นี่กดตรงนี้ครับผมมันจะเลือกได้ว่าเราจะเอาการันตีอะไรซึ่งตอนแรกเนี่ยผมไม่รู้ผมก็เลยไปกดไอ้เหินฟ้าทุกสรรพสิ่งที่เป็นฉายาแล้วต้องกดพรจากฟ้านะครับทุกคนนี่เห็นปะเนี่ยพรจากฟ้าจะเป็นชุดนุ่มไปกันต่อ สีทองสีทอง แล้วเมื่อกี้กูพรจากฟ้ากูได้สองอันด้วยไหมเรียบร้อยไอ้นี่แม่งก็ซ้ำกูไม่หยุดเลย เอามามาไม่เอานกนะไม่เอานกไม่เอานกขอร้องไม่เอานก
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไป
เหี้ยกูจะเกลือทุกเกมเลยหรอทุกคนกูจะเกลือทุกเกมเลยหรอ ผมเข้าใจแล้วครับทุกคนว่ามันการันตีหน่อยก็จริงกันทุกคนแต่มันแย่งชิ้นส่วนกันนี่ ขอร้อง ไอ้มามาไม่เอานกไม่เอานกขอร้องไม่เอานะไม่เอานะ
Hello, motherfucker.
มันเป็นไปได้เหรอวะทุกคนที่ผมจะได้นกซ้ำกันสามอันเป็นไปได้เหรอวะกูถามลูกเพจแป๊บ สรุปคือมันมีโอกาสได้ซ้ำไว้ทุกคนแต่โอกาสแต่ละอันเนี่ยมันคืออยากละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กูลอง <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนช่วยบอกผมหน่อยนะการที่ผมได้นกสามอันและฉายาซ้ำสองอันภายในครั้งเดียวผมเกลือไหม
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
แต่ไม่เป็นไรทุกคนเกมนี้สายฟรีก็เล่นได้แต่ผมแค่อยากสวยเฉยๆเป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับแฟชั่นของใจร้าวนี่แหละครับที่ผมได้มาจากกาชาทั้งหมดดูนกส่องแสงนี่ ไหนๆแล้วก็เก่งขึ้นจากการสุ่มสกินแล้วลองไป พี วี พี co-op กันหน่อยดีกว่าทุกคนลุยเลยดีกว่าบวกแล้ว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 ฮึบ และนี่แหละ combo ที่ฉันฝึกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย berserker ดีว่ะ โอ้โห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 ไอ้เหี้ย combo อะไรบ้าเลยวะเนี่ยเฮ้ยลอยอยู่ลอยอยู่ลอยอยู่เอาดิเอาดิฮึบ อุ้ยเพื่อนมาสวยเพื่อนมาสวย เอาแล้วนะ เป็นทีมเพื่อนเป็นทีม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 สองต่อหนึ่งชนะดิวะ โดน
Annihilate.
เออแทงเข้าไปครับเป็นฉากมันยังไม่ตายอีกเลยเนี่ย นี่แล้วกูยิงพลังคือเต่าดักหน้าเรียบร้อย คอตึงแต่บอกก่อนสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเข้าวงการนี้นะครับผมถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรจริงๆนะผมผมแนะนำนี่เลยครับ Berserker นะครับผมตัวเล่นง่ายเน้นนูนัวกด skill ฟัน คืออย่างที่รู้ครับทุกคนตัวตะพวกแนว fighter เนี่ยมันจะเล่นง่ายกับทุกเกมผมเรียกว่าเป็นตัวพื้นฐานดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกเนี่ยกดตัวนี้ก่อนนะผมบวกกับท่าแม่งโคตรเท่ทุกคนคือมันดูดิ ตีไกล skill กว้าง นัวได้ทุกอย่างแม่งแบบ perfect กับตัวเนี้ยแล้วก็ Magic Blade นะครับทุกคนแค่นั้นแหละครับ easy มึงกด Swordman เก่งเลยจบแต่ถ้าอยากได้ตัวตีไกลๆนะครับทุกคนก็แนะนำเป็นอาชีพปืนนะครับผมหรืออาชีพ puppet ของผมนะครับผมคือสองอาชีพนี้เนี่ยจะค่อนข้างเก่งใน พี วี อี นะครับทุกคนก็คือเล่นเนื้อเรื่องสู้กับ monster อะไรอย่างนี้แต่เอาตรงครับทุกคนทุกอาชีพเนี่ยมันมีความเก่งกาจในตัวมันมันมีความสนุกในตัวมันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยลองหาอาชีพที่ตัวเองต้องการแล้วกันแต่ถ้าอยากเน้นอลังการเชื่อผมกด mage เท่ไว้ก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากันส่วน trick ในการเก็บเวลและใช้พลังงานให้คุ้มค่าที่สุดนะครับผมง่ายมากและโคตร basic ทำ quest เนื้อเรื่องที่มันให้มานะครับทุกคนเนี่ยไอไอตัวที่เป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองเนี่ยผมหลังจากทำอันนี้เสร็จใช่ไหมครับทุกคนเราก็ไปทำสีม่วงแล้วก็สีฟ้าตามลำดับนะผมและถ้าทุกคนพลังงานเหลือใช่ไหมครับทุกคนก็เอาไปลงดัน elite ได้นะครับผมส่วนอุปกรณ์นะครับทุกคนต้นเกมไม่ต้องไป craft นะเพราะว่าเวลาเราเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะให้มาอยู่แล้วนะครับผมหรือถ้าคุณเติมเงินครั้งแรกครับทุกคนคุณจะได้นี่ครับเงามังกรน้ำบวกสิบ easy และสำหรับสายฟรีจะเก่งขึ้นได้ยังไงใช่ไหมมาตรงนี้เลยครับทุกคนทีมผจญภัยนั่นก็คือเราต้องสร้างตัวละครใหม่และเอาตัวละครใหม่ไปเก็บเวลด้วยครับผมอ่ะงงกันสิคือเกมนี้ครับทุกคนมันจะมีเขาเรียกว่าไงครับผมค่าความสัมพันธ์กันนะผมก็คือพอเราสร้างตัวละครเนี่ยมันจะบวก stat ให้กับตัวอื่นด้วยเอาง่ายๆครับทุกคนสมมุติว่าเราเล่นตัวนี้เวลตันแล้วใช่ไหมเราก็ไปสร้างตัวละครใหม่สร้างไปสามตัวเลยแล้วเวลาเราสร้างตัวละครแล้วครับทุกคนเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะผมเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย ที เอ็กซ์ พี ตรงด้านขวาเนี่ยแล้วพอตัวละครเวลสูงขึ้นเราก็จะได้รับของรางวัลและได้รับเหรียญตาที่เอาไว้เพิ่ม stat นะผมซึ่งมันเยอะมากครับทุกคนช่วงต้นเกมอ่ะทุกคนอาจจะไม่เห็นผลแต่ในระยะยาวเนี่ยมันเห็นผลแน่นอนและถ้าบางคนยังไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วมันจะต้องทำอะไรยังไงต่อวะกดนี่ครับทุกคนคู่มือการเติบโตนะครับกดปุ๊บเนี่ยมันจะบอกเลยว่าคลาสของเราเนี่ยควรจะเน้นไปที่อะไรนะครับผมเนี่ยอัปเกรดอะไรดีไปผจญภัยอันไหนนะครับผมแล้วก็ตัวของชีวิตนะครับผมมันตัวเกมมันพาไปนะผมเพราะฉะนั้นศึกษาพวกนี้ไว้เราจะเล่นง่ายนะผมเนี่ยเห็นปะของผมเนี่ยมันบอกว่าอุปกรณ์ผมมีอยู่ก็ให้ผมเนี่ยสามารถแบบไปเพิ่มได้อะไรอย่างนี้แต่ตาม step แบบทุกคนยังไม่ต้องรีบเล่นให้เวลตันเสพเนื้อเรื่องไปเสพความสวยงามเกมไปก่อนแล้วพอต้องการแบบอัดค่าพลังจริงๆเนี่ยค่อยมาทำพวกนี้ก็ได้และสุดท้ายนะครับทุกคนวิธีการเพิ่มค่าต้านทานเวทนะครับผมแบบรวดเร็วนะครับผมอย่างแรกและง่ายที่สุดนะครับผมและเหมาะสำหรับคนชอบการปะทะนะครับผมก็คือการลง dungeon นั่นเองนะครับผมอย่างเช่นอันนี้นะผมนะเนี่ยครับมันจะมีของเห็นไหมเรากดดูของ preview รางวัลได้นะครับทุกคนเห็นปะแต่ละอันเนี่ยก็จะมีบอก status แตกต่างกันไปนะเนี่ยเนี่ยได้ค่าต้านทานเวทบวกร้อย อยยี่สิบ เนี่ยอย่างของผมตอนนี้เนี่ยมันเวลสามสิบเวลมันน้อยมันไม่มีนะทุกคนเนี่ยยิ่งใส่ครบชุดมันก็ยิ่งบวกค่าต้านทานเวทเยอะเว้ยหรือขี้เกียจนี่ครับไปที่นี่นะทุกคนไปที่เกรนปรมาจารย์อาวุธนะครับผมเนี่ยแล้วเราก็ craft อาวุธเลยอยากได้อันไหนก็ไปหาอุปกรณ์แล้วก็มา craft เอานะผมแต่ต้องดูให้ดีนะทุกคนว่าอุปกรณ์นั้นเนี่ยมีค่าต้านทานเวทไหมอย่างอันนี้เนี่ยไม่มีนะมึง craft ปุ๊บมึงซวยเลยนะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเราจะเอาค่าต้านทานเวทไปทำอะไรบาง dungeon นะครับทุกคน quest หลักบางอันเนี่ยมันกำหนดค่าต้านทานเวทครับทุกคนอย่างเช่น สองพัน นะถึงจะเล่นได้ dungeon นี้ต้องมี สามพัน นะถึงจะเล่นได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา up ไว้เนี่ยเอาอย่างน้อยอ่ะมึงเก่งขึ้นแน่นอนนะผมแล้วเราก็สามารถไปทำ quest ได้คือแบบเป็นเงื่อนไขอะไรประมาณนี้ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับ Crystal of Atlan นะครับผมนะครับสามารถกดลิงก์ Download ข้างล่างได้เลยนะครับผมนะอย่าลืมนะครับมาเข้ากองเรือของใจร้าวนะครับผมและถล่มทุกคนให้ราบเป็นหน้ากองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย